นี่อะไรเงี้ย โหยังเป็นป่า <laughs> คือข้างๆสถานีรถไฟยังเป็นป่าเป็นอะไรเงี้ยนะชอบมากอย่างเงี้ย ฉันชอบแบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปดูบรรยากาศอะไรประมาณอย่างนี้แหละ คืออาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือน <laughs> เหมือน YouTube ช่องอื่นนะที่บอกว่าพาไปดูพาไปกิน10ร้านอาหารอะไรเงี้ยฉันชอบแบบ feel แบบว่าขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปตามสถานที่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ คนไม่ค่อยไปกันเท่าไหร่ เนาะ แต่เราชอบดูบรรยากาศ จริงๆมันมีสถานีรถไฟอีกเยอะแยะเลยทุกคน แต่ว่าเรามาแล้วก็เราอยู่ใกล้แม่ทะนะแล้วก็เลยมาสถานีแม่ทะนะครับ มาลองดูบรรยากาศกันดู เนี่ยแล้วก็เราก็แบบอาจจะต้องเข้าในตัวเมืองลำปางแล้ว ก็เดี๋ยวแบบถ้าขับไประหว่างทางมีอะไรน่าสนใจก็ อาจจะแวะแล้วก็พาทุกคนดูบรรยากาศอีกนิดหน่อย สวยๆนี่สถานีแม่ทะนะครับ